เป็นการคำนวณเวลาตั้มจอดรถในที่จอดรถแห่งหนึ่งตั้งแต่ 30 มีนา ถัดจาก 30 มีนาเป็นอะไรครับ 31 มีนา 3 ระยะเวลาตรงนี้คือ 1 วัน วันผ่านไปแล้วนะครับ เอาลืมบอกเวลาก่อนเวลา 8.50 กัน โอเค เขาเอารถออกวันที่ 1 เมษาเอาไล่ไปอีกครับไล่ไปอีก ถัดจาก 31 มีนาลงท้ายด้วยคมครูลืมบอกเดือนที่ลงท้ายด้วยคมจะมี 31 วันนะครับไม่ใช่ 30 แล้วกระโดดไป 1 เลยนะ31 มีวันที่ 1 เมษาแล้วนะครับ 3 ในเวลา 8:50 เหมือนกัน นี่ก็อีก 1 วัน ตอนนี้สถานะตอนนี้เอารถออกหรือยัง ผ่านไป 2 วันแล้วเนี่ย ยังครับเขาเอารถออกเวลาไหน เวลา 14:10 ครับ เขาเอารถออกเวลา 14 ตอนนี้เพิ่งเวลา 8:50 ยังไม่ได้เอารถออกเลยแต่ผ่านไปแล้ว 2 วันเต็มๆเพราะฉะนั้นเธอตัดตัวเลือกที่ 1 ออกตัวเลือกที่ 2 ออกได้เลย มันจะตอบไม่ 3 ก็ 4 ตอบ 2 วันแล้วนะครับ 2 วัน กี่ชั่วโมงทีนี้ไล่ไปกับครู จาก 8:50 ครูขยับไปใกล้ๆ 14 ก็คือ 13 ไปถึง 13:50 เธอคิดไปพร้อมๆกันกับครู 8 โมง 9 โมง 10 โมง 11 โมง 2 นาฬิกาคือเที่ยงนะ 13 นาฬิกานี่ 5 ชั่วโมงละ เฮ้ยตอบแล้วครับตอบข้อ 3 แล้วครับมันได้ 5 ชั่วโมง มันไม่ถึง 6 ชั่วโมงถ้าจะไปตอบข้อ 4 จาก 8 ไปถึง 13 ไง มันตอบ 5 ชั่วโมง ทีนี้ครูจะพาไล่ไปจนถึง 14:10 จริงๆ 13:50 ไปถึง 14:00 ระยะเวลาตรงนี้ 10 นาทีครับ เพราะ 13:50 แล้วไงอีก 10 นาทีก็ เป็น 14 นาฬิกาละ 10 นาฬิกา 10ช่วงห่างอ่ะนาทีก็ 20 นาทีก็ตามนี่แหละ เธอทันครูไหมเนี่ย จาก 50 นาทีเนี่ยมาตรงเนี้ย เป็น 10 นาทีจากตรงนี้มาตรงนี้ก็ 10 นาที ก็เลยเป็น 20 ตามนั้นแหละเป๊ะๆเลย นะครับไล่เป็นวันไปก่อน เต็มวันแล้วก็ไล่ชั่วโมงเต็มชั่วโมงแล้วไล่เป็นนาทีเพราะว่าพวกเธอสามารถ ทำความเข้าใจที่ครูอธิบายได้นะครับ ต่อไป